หน่วยที่หนึ่ง ก่อนเรียน ข้อหนึ่ง ข้อใดมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่าสังคมมากที่สุด ขอไข่ การอยู่ร่วมกันของคนที่มีความผูกพันต่อกัน มีแบบแผนร่วมกัน ข้อสอง ข้อใดมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมมากที่สุด ขอไข่ เป็นสิ่งสร้างขึ้นสำหรับการอยู่ร่วมกันในสังคม ข้อสาม ข้อใดมีลักษณะเป็นสังคมและวัฒนธรรมซึ่งชัดเจนที่สุด ขอควาย กลุ่มแรงงานเมียนมาในจังหวัดสมุทรสาคร ข้อสี่ การทำความเข้าใจสังคมที่อยู่ในแต่ละที่นั้น นอกจากจะต้องรู้เรื่องจำนวนแล้ว สิ่งที่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับคนเพิ่มคือเรื่องใด งองู ประเภทและความสัมพันธ์ของคน ข้อห้า ข้อใดแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสภาพทางภูมิศาสตร์ ซึ่งมีผลต่อการทำความเข้าใจสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งอยู่ในแต่ละพื้นที่ได้อย่างชัดเจนที่สุด ขอไข่ การปรับตัวของมนุษย์เพื่อให้เอื้อต่อการดำเนินวิถีชีวิตในถิ่นที่อยู่ ข้อหก ข้อใดเป็นอุปกรณ์ซึ่งมีความสำคัญที่สุด ซึ่งเอื้อต่อการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันของผู้คนที่มีความแตกต่างหลากหลาย งองู การจัดระเบียบทางสังคม ข้อเจ็ด ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสังคม วัฒนธรรมสากลกับสังคม วัฒนธรรมที่มีชื่อเฉพาะ คอควาย สามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆในทุกสังคมทั่วโลก ข้อแปด ข้อใดมีความสัมพันธ์โดยตรงกับวัฒนธรรมประจำชาติในบริบทของสังคมไทย คอควาย กระบวนการสร้างความเป็นไทย ข้อเก้า ข้อใดกล่าวถึงความสัมพันธ์ของประวัติศาสตร์กับสภาพภูมิศาสตร์ในบริบทของพื้นที่ซึ่งเรียกว่ารัฐชาติไทยในทุกวันนี้ได้ถูกต้องที่สุด กอไก่ ความเสื่อมโทรมทางภูมิศาสตร์มีความสัมพันธ์และมิติของเวลาในทางประวัติศาสตร์ ข้อสิบ อุปกรณ์และวิธีการในการที่สังคมหนึ่งๆจะสามารถดึงเอาประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินวิถีชีวิต ข้อความในข้างต้นมีความสอดคล้องกับตัวเลือกในข้อใดมากที่สุด คอควาย วัฒนธรรม หน่วยที่หนึ่ง หลังเรียน ข้อหนึ่ง ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าสังคม กอไก่ เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ขอไข่ การให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก คอควาย ความคิดความเชื่อของผู้คนที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน งองู เกิดจากความสัมพันธ์ของคนในปริมณฑลใดปริมณฑลหนึ่ง ตอบ งองู เกิดจากความสัมพันธ์ของคนในปริมณฑลใดปริมณฑลหนึ่ง ข้อสอง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรม กอไก่ เป็นเครื่องมือสำหรับการดำรงชีวิตร่วมกันของคนในสังคม ขอไข่ เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในการจัดการกับปัญหา คอควาย ระเบียบวิธีการ กฎเกณฑ์ต่างๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงการที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคม งองู เป็นสิ่งที่ใช้เปรียบเทียบและวัดความเจริญก้าวหน้าของแต่ละสังคมว่าอยู่ในระดับใด ตอบ งองู เป็นสิ่งที่ใช้เปรียบเทียบและวัดความเจริญก้าวหน้าของแต่ละสังคมว่าอยู่ในระดับใด ข้อสาม ข้อใดมีลักษณะเป็นสังคมและวัฒนธรรมซึ่งชัดเจนที่สุด กอไก่ ผู้รับสมัครการเลือกตั้งในแต่ละเขตแข่งขัน ชูนโยบายเด็ดในแผ่นป้ายหาเสียง ขอไข่ นักท่องเที่ยวจำนวนมากแห่เดินทางไปชมบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคาย คอควาย แฟนคลับ บี เอ็น เค สี่สิบแปด สร้างพื้นที่ในสื่อสังคมออนไลน์เพื่อติดต่อสื่อสารระหว่างกัน งองู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านนั้นกำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ตอบ คอควาย แฟนคลับ บี เอ็น เค สี่สิบแปด สร้างพื้นที่ในสื่อสังคมออนไลน์เพื่อติดต่อสื่อสารระหว่างกัน ข้อสี่ ข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างจินตนาการกับการดำรงชีวิตร่วมกันของคนในสังคม กอไก่ เป็นสิ่งที่เกิดจากการเพ้อฝันซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากต่อการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม ขอไข่ มีความสัมพันธ์กับความคิดความเชื่อค่านิยมต่างๆที่มีผลต่อการสร้างบรรยากาศของการอยู่ร่วมกัน คอควาย เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับมิติในทางจิตวิทยา แต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อผู้คนและสังคมอย่างเป็นรูปธรรม งองู แม้จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกว่าความรู้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีความจำเป็นต่อการอยู่ร่วมกัน ตอบ ขอไข่ มีความสัมพันธ์กับความคิดความเชื่อค่านิยมต่างๆที่มีผลต่อการสร้างบรรยากาศการอยู่ร่วมกัน ข้อห้า ข้อใดเป็นอุปกรณ์และวิธีการที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมาสำหรับการดำรงชีวิตของคนในแต่ละสังคม กอไก่ ภาษา ขอไข่ ปัจจัยสี่ คอควาย ค่านิยม งองู ถูกทุกข้อ ตอบ งองู ถูกทุกข้อ ข้อหก ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องที่สุด กอไก่ วัฒนธรรมเป็นอุปกรณ์ที่สังคมหนึ่งๆจะสามารถดึงเอาประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ขอไข่ หากจะศึกษาสังคมใดสังคมหนึ่งให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ต้องศึกษาที่เน้นเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างของคนกลุ่มต่างๆ คอควาย การปรับตัวของมนุษย์ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวมีความสัมพันธ์กับมิติภูมิทางภูมิศาสตร์มากกว่าประวัติศาสตร์ งองู ความต้องการความพอใจแทบจะไม่มีผลใดๆต่อเลยต่อสังคม เนื่องจากไม่ได้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงรูปธรรม ตอบ กอไก่ วัฒนธรรมเป็นอุปกรณ์ที่สังคมหนึ่งๆจะสามารถดึงเอาประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ข้อเจ็ด ข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับวัฒนธรรมประจำชาติของไทย กอไก่ เป็นผลมาจากการก่อตัวขึ้นของรัฐชาติ ขอไข่ เป็นสิ่งที่นำเสนอจุดเด่นของ ในแต่ละภูมิภาค คอควาย เป็นภูมิปัญญาที่สั่งสมสืบทอดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย งองู เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ย่อย ตอบ กอไก่ เป็นผลมาจากการก่อตัวขึ้นของรัฐชาติ แปด การทำสำมะโนประชากรมีความสัมพันธ์กับตัวเลือกในข้อใดมากที่สุด กอไก่ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกสังคมทั่วโลก ขอไข่ เป็นการเพิ่มศักยภาพในการบริหารปกครองโดยรัฐ คอควาย เป็นการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของคนในสังคม งองู เป็นสิ่งที่ไม่มีความจำเป็นในบริบทของประเทศกำลังพัฒนา ตอบ ขอไข่ เป็นการเพิ่มศักยภาพในการบริหารปกครองโดยรัฐ ข้อ เก้า ข้อใดแสดงให้เห็นถึงสภาพทางภูมิศาสตร์ในระดับที่พ้นบริเวณภายในของสังคมออกไปอย่างชัดเจนที่สุด กอไก่ นโยบายของรัฐทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ขอไข่ การปรับภูมิทัศน์ในพื้นที่สาธารณะให้เอื้อต่อคนทุกกลุ่ม คอควาย กระจายการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ งองู นโยบายส่งเสริมการศึกษาและสาธารณสุขในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ ตอบ กอไก่ นโยบายของรัฐทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ข้อ สิบ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง กอไก่ บริบทเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากในการศึกษาสังคมและวัฒนธรรม ขอไข่ ความคิดอุดมการณ์เป็นสิ่งนามธรรมที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้ คอควาย ผลที่เกิดจากจินตนาการและความเชื่อเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ งองู ความเป็นสากลเป็นหลักสำคัญในการทำความเข้าใจสังคมและวัฒนธรรมต่างๆบนโลกใบนี้ ตอบ งองู ความเป็นสากลเป็นหลักสำคัญในการทำความเข้าใจสังคมและวัฒนธรรมต่างๆบนโลกใบนี้